สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุง มื้อนี้ก็มาพบพ่อกับป้าจ่อยอีกแล้วนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อ พาวาสนาเลาะลิ้นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เลาะเมืองงัวบ่ลูกบ่ อีหลาเมืองงัวบ่ ข้าว เมืองงัวพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวป้าจ่อยใส่เมืองพี่น้องปึ๊บ พาเพิ่นเลาะเมืองก่อนพี่น้องเนาะ ให้ตรงหน้าตอนแดงยามตอนแดงพี่น้องเนาะ ว่านี่ประตูมาเทนี่พี่น้องเนาะให้ เจิญทางน้ำลงพี่น้องเนาะ แล้วแล้วเนาะ พอบุญซื้อปูนมาสามสอบเมื่อวานพอตู้ก็มาเทอันนี้ มื่อนี้ก็มาแล้วเมื่อแล้วพี่น้องเนาะ พาวัสนามึงงัวก่อนเด้อ เฮ้ย เฮ้ย มึงคักแท้ งัวนะมึงงัวนะ เห็นบ่ เฮ้ย ข้าวประตูบอล หึ หึ ทูจ้านะกว่า ทูจ้านะกว่า จ้านะกว่าซึ่งแน่นี่ พาออกมาแต่ห้องแอร์ซึ่งแน่ หึ คำสักหน่อยก็อาบน้ำ มาเฮาจ้ะ จิ๊กจิ๊กจิ๊ก มาเฮา จิ๊กจิ๊ก ใช่อ๋อ หาเพิ่นได้งัวป่ะ หาเพิ่นได้งัวบ่ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องไงเนาะ ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า ใช่อาทิตย์นะ อาทิตย์บ่ได้เตะบานมื้อนี้ อาทิตย์บ่ได้เตะบาน ตุบหน่อยเฮากะ ตูเฮ็ดประตูตอกนี่ให้ละ ปิดเปิดได้ละ เนาะ ตูตอกใส่เรียบร้อยพี่น้องนะ ทีละไรงัวนะ อู้อู้ อู้ หมุนป่าเนาะค่ะไม่จ่อยแล้วงัวนี่ เฮ้ย มันจิตาติดตากระปล่อยแท้ เบิ้งจิตาติดตา เอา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 ไอ้ชุบตูนให้อันนี้ชุบตูนให้ ไผ่ห้อง ไผ่ห้อง วาสนาว่ะ ตะติงติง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 ต ติ่งติ่งติ่งจะติ่งติ่งจะในใน หอมข้างหน่อยคนนะ เอาหันหน้าพี่หันหน้าพี่ ยิกไม่จ่อยยังไงหันหน้าพี่ งามเลยงามเลยเฮ้ยงามเลย ชื่นใจดิชื่นใจดิชื่นใจดิแน่แน่ใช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 ่ หันหน้าพี่หันหน้าพี่หันหน้ามาหาปลาลุงพี่หันหน้าหาปลาลุงพี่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  จ๊ะ จ๊ะเอ๋ หน้ากระชิดซีดพี่น้องเลยหน้าป้าจ่อยกันเนาะ อยู่เฮือนเลี้ยงลูกบ่ได้ทาอะไรเด้อปากก็ไม่แดงวันนี้ อย่าอมมือมืออีกละ ใช้มือเจ็บนะ ใช้มือเจ็บแม่จ่อยเป่าให้นี่ เพียง เพียง เนาะ เอาละ ใช้มือเจ็บนะ มามาแม่จ่อยเป่าให้ เพียง กำปั้นตัวหน้าไพ่นี่ กำปั้นให้ยัง กินเฮือน เสียงมันหอมจังเลย เสียงมันหอมจังเลยกินเหนียวเหนียวเนี่ย กินเหนียวเหนียวเปอะ เดี๋ยวเฮ็ดไหม เนี่ยมืองัวพี่น้องเป็นมืองัวเนาะ อู้ไหลอยู่อู้ อู้ ไหลดูดูไหลดูอู้ อู้ไหลไปไหลไป ไหลไป อู้ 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 ไหลไป ไหลไปไหลงัวไป ไหลงัวไปอย่าจกปากนะ อุ้ยจะจบตูนนี่จบตูนนี่ จะจบตูนนี่นี่ นี่มึงเนี่ยปลาลุงมึงเนี่ยปลาลุงมึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ยจบตูนอู้ อู้อู้อู้ อู้ อู้บ่อมลูกบ่อม ไปเลยงัวไปเลย อู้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  เบิ่งแม่แกะขี้ดังให้ จะงามแท้ เป็นไรงัว เป็นไรงัวแล้ว ไรงัวไปแล้วอีหล่าบ่ได้เมืองแล้ว เมืองงัวบ่ลูกบอก อีหล่าเมืองงัวบ่ เมืองงัวพวกไปนั่งนี่ ไหลไป อู้อู้ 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 ไปไป ไปไป เป็นสั่นเลยพี่น้องเลยเนาะ เพราะว่าไปจ่อยมือจับเอาเอง พาเลาะพาเลาะ เอาออกมือนะ มือออกฉันแม่จ่อยบอกพาเลาะได้ มือออก มาแม่จ่อยสิอมยา บ่อมบ่อม จึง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 ฮะยังแนมอยากไปเมืองงัวอยู่ งัว นี่มาใกล้กัน เห็นปะ มาใกล้กัน อู้ ไปไป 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 จ้าเอินจ้า เขาก็เขาก็เขาก็ตู่หน่อยนี่โอนซ่านี่อย่าอย่าอย่าเต้นนะตกได้ลูกหลานตกได้โอนจ้าตกดุมดุมดุม โอนจ้าตกดุมดุมดุม โอนจ้า ดุมดุมดุม เฮ้ย อยากอยากลุกว่ะ ขี่กันขี่กันโอนดุม โอนจ้าตกดุม อูสลาเวนอูวาสนาเลยนี่ได้อูสลาเลยนี่ได้ ตกได้ลูกตกได้ฮะตกได้เบิ่ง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  พี่โอนจ้าวะนี่โอนจ้าวะนี่กวางกะแท้นี่ว่ะเฮ้ย ลงมาอยากลงมาข้างของลุมมาลูกป่ะ ลงมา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 ไม่เอาลงมาไม่เอาลงมา ลงมา บ่อยากขี่เลย บ่อยากขี่เลยเว้ยบ่อยากขี่เลยเว้ย มาเมืองแม่เอาลงแป๊บนึงลูกแป๊บนึง ไปทางไหนน่ะลูกลงมาละบ่ นั่งได้ตอนแดงเย็นอยู่พี่น้องเลยเนาะ จ่อยกับที่เกิดขึ้นมาเทิงเลย อู้อู้ อู้อู้ งัวหมุนชวนป้าจ่อยพี่น้องเนาะผู้ ผู้ อู้ แน่เบ้อ จุ๊บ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 อู้ อู้ มันหมุนกินนอกคาเนาะน้ำหัวพี่น้องอู้ เบิ่ง อู้ เดี๋ยวจะดึงได้อย่าดึงได้หัวข่อยเพ่ด้อ วาสนาเอ้ย วาสนาเอ้ยไปใส่นั่นว่า ฮะ ฮะผู้ไปไล่งัวผู้ลูกไล่งัวผู้ใช้งัวปัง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 ผู้น่ะงัวผู้ เบิ่งดูลูกไปเบิ่งดู เฮ้ยพี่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  พี่มาสนะ มาพี่ดูมาพี่ มาพี่มาพี่มาพี่ อีด่ามึงงัวป่ะ ประตูมุงค่ะ บ้างไว้ซื่อๆแล้วว่า บดินนะลูกบดินแน่น่ะ พี่มาพี่มาพี่เนี่ยเอามางัวน่ะงัวปัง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 นี่ อันนั้นอันนั้นพัดลมเฮาน่ะ บ่เอาลูกบ่เอา นี่เอาแต่เกือบนี่เอาไว้ อ่ะเกือบหน่อยจ้ะ ว้ายอมไว้ซะเกือบเพื่อนให้ถือผู้ละงัวผู้ละเมื่อบ่ได้ผู้ละ งัวไปไปเกือบงามเขาสีผู้เข้ากันกับเสื้อเลย มาซะนะเอ๊ะ อี เอ๊ะ เอ๊ะ ตะในในนะใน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  ตะดิ้ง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 ตะดิ้งดิ้งตะดิ้งดิ้งตะดิ้งดิ้ง ตะ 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 ไปมาไปมา ตะดิ้ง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 อ่ะไปเอาไปเอาไปเอาไว้ดูไว้ เอ้าเห็นเฮงเนี่ยนะ เฮงเนี่ย อุ้ยบ่ให้อมนะบ่ให้อมนะ บ่ให้อมนะ เอ๊ะ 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 สิอมเฮ็ดหยังสิอมเฮ็ดหยัง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เสียงยังนะ เสียงยังนะ เช็คไอ้พาห้องไอ้พาไป ห้องไอ้พาไป บ่อมได้ดอกบ่อมนะ ไผสิอมเกิด ผู้พี่น้องเนาะ ตะเวนกระตกดินแล้วบรรยากาศก็งัวก็เริ่มเมื่อแล้วคำ ว้าวว้าวว้าว ฮะ ไปสิอมไปสิอม เห็นมาสะออก คานไปแล้ว ขี้อู ห้องฉลามมาขี้อูไป ไป ฉลาเอ้ย พาคอยขี้อูแน่จ้ะ หาไอ้พาบ่ หาไอ้พาบ่ จังมันมันขึ้นได้มันเป็นเพี้ยเหรอ มันห้องมันเป็นเพี้ยแล้วมันนั่น มาเด้ย ดึงยังนะอ้าดึงสาดไปจ่อยจนขาด เอ้ยเอาน้ำมาให้น้องกินได้ล่ะน่ะเคยตั้งแม่นั่งใกล้วังกระตุบนะน้ำน้องกวดหน่อยนะ เฮ้ย จะออกจะออกอยู่ เบิ่งดูเบิ่ง เห็ดยังนะ เอ๊ะโตโจรดึงสาดแม่จ่อยเห็นแล้วบัดนี้ เห็นแล้วคนเห็ดสาดแม่จ่อยขาดเห็นแล้วเอ๊ะเอ๊ะ เนี่ย อืม อืม ไพ่ดึงสาดแม่จ่อยขาดนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งตีมือหน่อยก่อนนะตีมือหน่อยก่อนนะ ผมไปกินน้ำไหมกินน้ำไป กินบ่น้ำนี่กินบ่น้ำมามา กินน้ำไหม กินบ่น้ำ กินบ่ นั่งเที่ยงนั่งเที่ยงเที่ยง นั่งตรงตรง หนึ่งเด้อเดี๋ยวแม่จ่อยให้กินเด้อ อ่ะ หันขอบนะหันหันหันเอา เอากินดูละ เชฟบ่อยากวะ แม่จ่อยกินได้จ้ะ อ่ะ กินอิ่มเลย กินอิ่มเลยสมัครคักแค่กินนี่ แซ่บป่ะ หืม มาละ อึบ ห่อนเป็นห่อนพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสักหน่อยจะอาบน้ำจึงเข้าห้องโอ้ย อยู่แต่ห้องมืดมืดอะไรมันบดีได้ ต้องมาตากลมน้ำแน่ให้ไขมันเผาผลาญแน่ <laughs> วาสนะ วาสนะ พี่พี่ลูกพี่พี่ ไปใช่นะไปใช่นะมึงหัวปกเลยเด้อ ตกตุยเลยนั่นเด้อ หาแกะอันชนสารเลยโอ้ แมว แมว แมวสิกัดมือคนเดียว แมวน้อยสิกัดมือคนเดียว เฮ้ วางลงลูกด่าวางลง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  วางลงวางลง วางลงทำไม อุ้ย ไฟสิอมลูกเกือบ เกือบให้ใส่ตีน ให้ใส่ให้ใส่ เท้าลูกละ ไฟสิไปอม โอ้ได้บาน สิปีนอะไรบานได้ ได้ลูกข่อยพู พู พู เฮ้ยเฮ็ดยังนะ หืม เฮ็ดยังนะ ไปใส่ลูก ไปใส่ สิง้อยไป มาง้อยเด้อตกเด้อ มาพี่ลูกมาพี่มาพี่ มาอยู่ตรงกลางพี่เฮ้ย จ่อยอยู่นำตลอดพี่น้องเนาะบ่ได้ปะ เฮ็ดหยังมือหน่อย <laughs> ไปปะนะไปปะนะไปปะนี่นี่ไปปะนี่นี่ ว่าจะไปป้าชอบงอนงงอยู่นี่เว้ยพี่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 นี่นะเกือบงามนี่เกือบงามนี่ เกือบงามเกือบงามเกือบงามได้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  ทุบถิ่มรถ ทุบถิ่มรถทำไมอยากใส่ค่ะ เจ้าคือมักอมใช่ปะ ฮะ บึ้ง ตีให้แม่อีกบ่เดี๋ยวนี้นะ เฮ้ย บ่ให้อม บ่ให้อม บึ้งแม่จ่อยสิใส่เด้อ ฉันบ่อยากใส่แม่จ่อยใส่เด้อ ตะในในตะในในในตะในในตะใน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 ตะติงติงตะติงอ่ะตบมือเด้อตบมือเด้อตบมือแปะแปะอ่ะตบมือเด้อตบมือเด้อตบมือเด้อ ตบมือกันไหม มาดูไว้ ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ อย่าไปเด้ออย่าไปเด้อเสียนปังมือเด้อ ฮะฮะสิดึงชนสาดแม่อีกแล้วฮะกินน้ำย่อยเปื้อนนะมือแน่บัดนี่ สิมือนะเฮ้ยเฮ้ยไปสิมือนะเฮ้ย โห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 มีเสียงเลย เสียงยังดุนะ ฮะ หาแกะเอเจ้าก็จะแกะกัวฐานแม่ยังขาดนะ ตีไว้ลูกตีไว้นี่นี่พวดลงสิพวดลงสิ ให้สิแกะขึ้น น้ำพี่น้องเนาะกินน้ำเมื่อกี้นี่เปื้อนเบิด เฮ้ยแกะอีกแล้ว อืมพอสารไม่จ่อยยังขาดนี่นะ อุ้ย บ่ได้ เปิ้งไม่จ่อยตีมือหน่อยคนก่อนมานี่ ห้องกับพาไปห้องกับพาไป พา ไปพาเอาน้ำหอมกันออกมาด้วยล่ะลืมเลย มาเชี่ยวหอมมาหลายมือเลย ขึ้นไปสองเถื่อเลยยังดื่มอยู่ พระอาทองวะ เป็นว่าชิงรถอาทองอ่ะ อาทองมาคำอีดีอาทอง มาคำอีดีอาทองเพิ่นไปอยู่ห้องแอร์นี่เนาะ เฮ้ย มาหาลานเลยอาทองนี่ เนาะเฮากะสิอาบน้ำเฮากะสิเข้าห้องป้าเพิ่นแน่เฮากะเนาะ มันฮ้อนเลยดุเข้าไปนะฮะนะมันฮ้อนเลย เบิ่งแม่จ่อยให้ติบ่ลูกมันบ่มีน้ำบ่ มันบ่มีน้ำบ่มื้อนี้นะ ว้ายบ่มีน้ำจ้ำอะลูกขึ้นมาลูกล่ะขึ้นมามันฮ้อนนะขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเดี๋ยวบ่อื่นกันจะอาบนะลูกนะ นะ จมยัง ขึ้นมาลูกล่ะขึ้นมาขึ้นมาอ่ะ ขึ้นมาลูกขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาแม่จ่อยคอมแม่นี่ ขึ้นมาได้ไหม ลุก ลุกยืน ลุกยืนลูกอ่ะ ลุกยืนนะแม่ วาย ขับรถบ่ อุ้ยขับรถบ่ ขับรถแม่จ่อยขี่บ่ ลุกขึ้นมานะแม่ ลุกขึ้นมามันฮ้อนนะ ลุกขึ้นมาลูกละลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาได้ไหม บรินลูกหลาบรินน่ะนะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่จ่อยปิดเมียนมา ปิดเมียนเด้อ อือ เอา ขึ้นมาลูกหลาขึ้นมา ปล่อยน้ำทีมลูกหลาหูปล่อยน้ำปล่อยน้ำ เบิ่งเบิ่งแม่จ่อยปิด เอาขึ้นมาลูกหลาขึ้นมามันฮ้อนนะฮะ ใช่ ใช่ บึน บึนบ่นะขับรถบึนบึนบ่นะดีดีลูกดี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 เฮ็ดดีดีเด้อตี มันฮ้อนนะขึ้นมาออกมาออกมาออกมา มาลูกมาออกมาดิ่นอยู่นอกมา พอได้ลูกบรินก็อย่าป้าป้าไปอาบน้ำป้าป้าไปอาบน้ำป้า อาบน้ำเข้าห้องฮะว่าป้า อาบน้ำเข้าห้องบ่ ไปบ่ไปอาบน้ำนะลุงเนาะอาบน้ำเข้าห้องเนาะ เนาะ เออยังมันค่ำเนี่ยไปเริ่มไปเริ่มขุมเริ่มมืดแล้วเริ่มมืดเริ่มเย็นนะพี่น้องเนาะไปเริ่มไปเริ่มป้าจ่อยกับสิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อป้าลุงเด้อเนาะหันหน้ามาก่อนลูกหลานหันหน้ามาก่อนหันหน้ามาให้ป้าลุงมันก่อนจ้ะไม่ไว้ไว้ไว้ ไปเริ่มไปเริ่ม แม่จ่อยเข้าห้องไอ้นี่เข้าห้องไอ้นี่บ่ลบ่ไปได้ลูกตกแล้วฮะ ตกตกตก อืม ตกแล้วเบิ่ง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  นั่งลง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  โอ้ยหินโยโยคะแหละบะนี่ เฮ็ดโยคะคืออาท้องละบะนี่ โอเคนะพ่อแม่พี่น้องเลยน้องป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวพาเพิ่นไปอาบน้ำก่อนเด้อป้าลุงเด้อพาวาสนาไปอาบน้ำก่อนฮ้อนแล้วขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมเด้อเนาะคลิปนี้สิขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดี